รอบด้านในของกองบัญชาการกองทัพบกนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันในส่วนของผู้เกี่ยวข้องก็ได้รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นให้กับผู้บัญชาการทหารบกได้รับทราบแล้วนะคะตามขั้นตอนโดยที่ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพบกนั้นก็ได้มีการมอบหมายให้พลตรีอุทิศสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 เป็นผู้ดูแลสถานการณ์ในพื้นที่นะคะซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการดำเนินการตามแผนต่างๆที่ได้วางไว้โดยมีการวางกำลังตามจุดที่สำคัญรอบบริเวณภายในกองบัญชาการกองทัพบกรวมทั้งก็ได้มีชุดนะคะกองร้อยปราบจลาจลที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดบริเวณด้านหน้าของกองบัญชาการกองทัพบกเพิ่มเติมด้วยค่ะแล้วขณะเดียวกันในส่วนของกองทัพบกในส่วนของกองทัพบกเองก็ได้มีการขอบคุณนะคะประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงกับบริเวณกองบัญชาการกองทัพบกซึ่งในช่วงเย็นนั้นได้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆมาช่วยดับเพลิงซึ่งได้มีการเกิดเหตุเผารถเมล์นะคะบริเวณด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพบกถึง6คันซึ่งประชาชนในละแวกใกล้เคียงก็ได้เข้ามาช่วย
พิษณุโลกนะคะทั้งสองฝั่งทางด้านหน้าบ้านพิษณุโลกแล้วก็ด้านหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะทหารนั้นตรึงกำลังอยู่เป็นเวลาเกือบ3ชั่วโมงทีเดียวก่อนที่รถเมล์คันนี้ละค่ะจะถูกจุดไฟนะคะเผาไหม้โดยที่ภายในรถนั้นก็มีแก๊สบรรจุอยู่ด้วยนะคะทำให้บรรดาประชาชนที่อยู่แถวๆนั้นค่อนข้างจะแตกตื่นกันเป็นอย่างมากนะคะมีการขนย้ายผู้คนแล้วก็ทั้งคนแก่แล้วก็เด็กนะคะออกจากบ้านเรือนค่ะ นี่ก็คือเพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่บนรถเมล์ขนาดนี้นะคะซึ่งรถคันนี้ล่ะค่ะตอนนี้เหลือเพียงแค่ตอแล้วนะคะเนื่องจากว่าไฟนั้นได้ดับไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ในขณะนั้นนะคะก็มีแก๊สด้วยนะคะที่ระเบิดออกมาเป็นระยะระยะสร้างความตื่นตระหนกให้กับบรรดาผู้คนที่อยู่รอบๆนั้นซึ่งรถเมล์คันนี้นะคะดับลงได้
ถอยหมด
ยังสรุปความเสียหายไม่ได้ครับในขณะนี้ก็คือตั้งแต่เช้ามานี่ก็คือมาเคลียร์รถที่
ด้วย
ค่ะ
แยกผ่านฟ้าแล้วก็จากนั้นก็มาที่แยกมัฆวาน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมยังอยู่ที่แยกสวนมิสกวันอยู่เลยครับ
ค่ะ
แล้วยังไม่สามารถจะไปดูทางด้านพาณิชย์พระนครพิษณุโลกนะครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ทางด้านหน้าลานพระบรมรูปทรงม้า
ค่ะ
ซึ่งจำนวนรถที่เรามาดูแล้วเรานำกลับไปได้ในเช้านี้ก็คือ10คัน
ค่ะ
<coughs> จากจำนวนที่เราคาดว่าจะติดอยู่ในนี้เนี่ยที่คงเหลือคือ19คันเมื่อนำกลับไปแล้ว10คันนี้ก็น่าจะเหลืออยู่9คัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พื้นที่ยังเคลียร์ไม่หมดนะครับ
ค่ะ
แต่รถที่นำกลับไปเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวทางฝ่ายเทคนิคจะเข้ามาตรวจสอบหมดว่าแต่ละคันเนี่ยมีความเสียหายเท่าไหร่
ค่ะ
ภายในวันนี้คงเคลียร์เสร็จ
ค่ะ
นะครับแล้วจะรู้ยอดว่าค่าเสียหายโดยประเมินเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะคุณพิเนศคะอยากให้ความรู้นิดนึงค่ะเราจะเห็นทั้งรถที่ติดแก๊ส NGV อย่างที่เห็นอยู่ในภาพในขณะนี้ก็คือรถปรับอากาศสีส้มนะคะ
ครับ ครับ
การที่ความหวาดกลัวว่าแก๊ส NGV นั้นจะทำให้เกิดผลกระทบอะไรยังไงบ้างอยากให้ความรู้ในการใช้แก๊สแล้วก็ใช้รถประเภทนี้นะคะ
เรียนง่ายๆสั้นๆเลยครับว่าแก๊ส NGV เป็นแก๊สที่เบากว่าอากาศและเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับแก๊สหุงต้ม
ค่ะ
ที่หนักกว่าอากาศเวลา ถ้าเผื่อเป็น LPG คือแก๊สหุงต้มรั่วเนี่ยนะครับ จะเกิด
ค่ะ
เป็นประกายเป็นถ้ามีประกายไฟก็จะลุกไหม้ได้
ค่ะ
แต่ของ NGV มาจากแก๊สธรรมชาติอัด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีรั่วก็จะพุ่งขึ้นเป็นกระจายไปสู่อากาศเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้เอาไฟแช็กไปจ่อก็ไม่ติดนะครับ
อืมค่ะค่ะแต่อย่างรถเราเห็นรถสีส้มรถปรับอากาศที่ใช้ NGV เนี่ยถูกไฟไหม้แล้วคะน่ากังวลไหมคะ
อ๋อผมเรียนว่าอย่างนี้ครับ ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยสีส้มนั้นเป็นรถยูโร 2 ใช้น้ำมันดีเซลครับ
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็มีรถก๊าซจริงๆ
ค่ะ
แต่เป็นรถรุ่นเก่าเราเนี่ยก็โดนมาคันหนึ่งแต่เป็นก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ
กรณีที่ถูกไฟไหม้ทั้งคันอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะเกิดอันตรายก็คือเกิดอันตรายจากการที่ถังแก๊ส มีแก๊สอยู่แล้วรับความร้อนไม่ไหวแล้วถังก๊าซระเบิด
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าโดยปกติแล้วถังแก๊สที่ถูกออกแบบมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบที่มีความเหนียวนะครับ
ค่ะทนความร้อน
ครับเหนียวและทนความร้อนเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่ถังก๊าซระเบิดนี่เป็นไปได้ยากมาก
ค่ะที่บอกว่าทนความร้อนได้สูงถึง540กว่าองศาเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะแต่ว่าในบางจุดเราเห็นใช้ถังแก๊สเนี่ยนะคะถังแก๊สถังหุงต้มเนี่ยเข้าไปใกล้ๆบ้างหรือวางไว้บนรถเมล์บ้างแล้วก็มีระเบิดดังขึ้นตอนนี้น่ากังวลไหมคะ
อ๋อไม่เท่าที่ดูแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับรถทุกคันที่มาเนี่ยเราก็ตรวจสอบก่อนว่ามีวัตถุต้องสงสัยหรือว่ามีเชื้อเพลิงอะไรหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วจากนั้นเราถึงได้เข้าไปเคลียร์ในการยกรถเพราะบางคันนี่ก็ต้องยกขึ้นรถเทรลเลอร์ไป
ค่ะ
บางคันก็ต้องเปลี่ยนยางแล้วก็ยกรถลากไป
ค่ะ
อันนี้เราก็เคลียร์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีครับเท่าที่พบนี่ไม่มีนะครับตอนนี้ผู้คนกำลังขนย้ายไปหมดฮะถังแก๊สหุงต้มที่เขาเอามาใช้นี่ก็ขนกลับกันไปหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพื่อให้ความสบายใจกับคนที่ได้ชมภาพหรือว่าอยู่ในบริเวณนั้นนะคะนอกเหนือจากรถยูโรรถสีส้มที่บอกว่าใช้ดีเซลแล้วนะคะรถ NGV ที่มีการใช้แก๊สนะคะลักษณะของรถจะเป็นยังไงคะ
คือตอนนี้ถ้าจะมีก็จะเป็นลักษณะผสมก็คือรถ NGV ผสมกับ รถดีเซลคือน้ำใช้
อืมค่ะ
ทั้งก๊าซธรรมชาติและดีเซลอยู่ร่วมกัน
ค่ะค่ะ
นี่ก็จะมีอยู่ในรถร่วมบริการ
ค่ะ
นะครับซึ่งผมก็เรียนว่าน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลเนี่ยเป็นอันตรายมากกว่าแก๊ส
ค่ะ
NGV นะครับ
ค่ะ
คือตัวแก๊ส NGV เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีการรั่ว ถ้าไม่มีการรั่วรถถูกไฟไหม้เนี่ยความทนถังที่ทนความร้อนเนี่ยก็จะไม่ระเบิด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันแล้วเขาก็จะมีวาล์ว safety valve ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีความร้อนมากเนี่ยอันดับแรกเลยคือ
ค่ะ
safety valve ก็จะเปิดก่อน
ค่ะ
แก๊สก็จะพุ่งขึ้นมาแล้วกระจายหายไปในอากาศ
อืมค่ะ
ไม่มีโอกาสติดไฟนะฮะ
ค่ะ
ต่อให้เจอไฟเช่นว่าไฟลุกไหม้รถคันนั้นอยู่แล้วเนี่ยไอ้พวยแก๊สที่ออกมาเนี่ยจะกระจายตัวหายไปในอากาศอย่างเร็วมากเลย
อืมค่ะ
ไม่ใช่เป็นเชื้อเพลิงมาเสริมให้ไหม้แรงขึ้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นรถดีเซลล่ะคะถ้าใครอยู่บริเวณนั้นอย่างที่บอกว่ามันอาจจะน่ากังวลมากกว่า NGV ด้วยซ้ำนะคะควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรคะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุไฟลุกไหม้รถดีเซลอะค่ะ
ใช่ครับผม ก็จริงๆแล้วก็คือต้องอยู่ให้ห่างไว้นะครับระยะห่าง
ค่ะ
แต่ว่าที่เราดูแล้วจากที่ถูกเผาไหม้ ทั้งคันเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่มีการระเบิดออกมาเพราะว่าจริงๆแล้วตัวถังที่บรรจุน้ำมันดีเซลเนี่ยก็จะละลายก่อนจากความร้อนและน้ำมันดีเซลก็จะรั่วค่อยๆรั่วออกมาก็กลายเป็นนองอยู่กับพื้นก็กลายเป็นไฟไปติดอยู่กับน้ำมันดีเซลที่ติดกับพื้นช่วยเผารถ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อืมค่ะทำให้เราเห็นความเสียหายจนเหลือแต่ซากในหลายๆจุดใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ คุณพิเนศคะจากนี้ต่อไปนะคะก็คงจะต้องประสานเรื่องของการเปิดพื้นที่แต่ว่าในเรื่องของการประกันภัยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถเมล์หรือว่ารถร่วมเนี่ยค่ะจะดำเนินการยังไงคะ
ครับ ผมเรียนว่าที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้ประกันภัยในที่จะคุ้มครองเรื่องเหตุจลาจล
ค่ะ
เพราะคงประกันภัยประเภท3สำหรับคุ้มครองบุคคล
ผู้โดยสารค่ะ
ผู้โดยสารและบุคคลภายนอก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเหตุอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นบ่อย นะครับก็เรียนว่า
ค่ะ
คงต้องมาคิดอีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดจะประกันให้คุ้มครองเรื่องเหตุจลาจลเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับจะคุ้มกับไหม
ค่ะ รถแต่ละคันอย่างยูโรสีส้มเนี่ยนะคะมูลค่าเท่าไหร่คะ
ครับ ถ้าเผื่อเป็นชุดหลังนี่ก็ยังคงตกคันหนึ่งประมาณล้านกว่าบาทครับ
ค่ะเป็นรถที่ซื้อมาเองหรือว่าเป็นรถเช่าคะ
นะครับ รถซื้อครับรถทั้งหมดเป็นของขสมกที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นของขสมกซื้อมานะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าใช้มาหลายปีแล้วไงฮะก็ตัดค่าเสื่อมไป
ค่ะ
ตอนซื้อใหม่ๆเนี่ยก็คันหนึ่งเข้าไป 6-7 ล้าน
ค่ะ
นะครับตอนนี้ใช้มาแล้ว8 ปีก็ค่อยๆตัดไปปีละ 10% 10% ถ้าคิดทางบัญชีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเผื่อคิดถึงเรื่องของทางคดีเช่นว่าค่าเสียโอกาสในการนำรถไปหาตังค์อีกนะอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ ค่ะค่ะค่ะซึ่งปกติขสมกรถก็ไม่เพียงพอจะอนุมัติให้เช่ากันอยู่ด้วย
ขสมก.กำลังเสนอโครงการอยู่ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกกล่าวหาอยู่นะครับแต่ว่ารถที่มีอยู่ก็
ค่ะ
ยังไม่ค่อยเพียงพอจะใช้อยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้ามาเจอเหตุการณ์นี้ก็กระทบไปบ้าง
พอจะสรุปได้แล้วหรือยังคะว่ามีรถกี่คันบ้างที่ถูกเผาไป
ก็ตรง ประมาณ14 คันครับ
14 คันก็หลายนับ 10 ล้านล่ะ
ใน 33 ครับใน33
ค่ะ
คัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ขอตรวจสอบกับคุณพิเนศณเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า
ครับผม 9 คัน นะครับ
ค่ะ
ที่เสียหายเนี่ยก็ดูเหมือน ที่ถูกเผานะครับ
ค่ะ
ถูกเผาเนี่ยของขสมก.ก็ตกประมาณ13ตอนตัวเลขตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ ของรถร่วมก็โดนไปประมาณ 5-6 คันนะครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็ยังมีเสียแบบประเภทถูกเจาะยาง
อืมเจาะ
อืม
นะครับแล้วก็
ยางค่ะ
บางทีก็ มีการทำของภายในรถเสียหายนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อทำให้รถวิ่งไม่ได้ นะครับอันนี้กำลังตรวจสอบครับขณะนี้เนี่ยวันนี้ทั้งวันก็ไป เมื่อวานนี้ตอนที่ดินแดงเนี่ย มีการเคลียร์พื้นที่แล้วเราก็นำกลับมาได้14 คันนะครับ
อืม
ครับจาก52คันนำกลับมาได้14คัน
ใช่ครับแล้ววันนี้เนี่ยก็ทางที่เหลือที่ดินแดงวันนี้ก็เป็นของพวกรถร่วมที่เมื่อวานนี้เอาออกไม่ได้ วันนี้ก็ทางผู้ประกอบการรถร่วมก็มาเอาที่ดินแดงออกไปด้วยแล้วแล้วก็
ครับ
ทางผมเองกับรถร่วมก็ไปร่วมกันเอาออกมาจากทางด้าน ผ่านฟ้า แยกจปรมัคควานมาจนกระทั่งถึง ตรงถนนพิษณุโลกนะครับโรงพยาบาลมิชชั่น คันสุดท้ายที่เขายึดไปแล้ว แล้วก็เขาเผาเป็นคันสุดท้ายตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปผลัก